สูตรลับตำรับดันเจี้ยนตอนที่ 56 อาหารเช้าวันนี้ข้าวโอ๊ตใส่นมและถั่วแต่ชิวชักเขากลับทำหน้าบึ้งบูดเป็นตูดลิงซะได้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะอาหารเช้าหรอกนะแต่เป็นเพราะมาซิลที่กำลังเซ้าซี้เขาสุดๆไปเลยนี่ฉันอยากรู้จังเลยนะภรรยาของนายเป็นคนแบบไหนงั้นเหรอเธอเป็นคนน่ารักน่ารักหรือว่าเป็นคนสวยกันล่ะอะไรที่ทำให้นายตกหลุมรักเธอขึ้นมาแล้วทั้งสองคนเจอกันที่ไหนตอนจีบกันเนี่ยหวานๆเลยอัปเปล่าแล้วนายขอเธอแต่งงานยังไงนะฉันอยากรู้จังเลยโธ่เอ้ยหนวกหูจริงๆเลยต้องให้ฉันบอกอีกกี่รอบว่าเราน่ะแยกกันอยู่แล้วเพราะฉันเป็นคนนอกใจเธอเองเคปะช่วยเลิกพามเรื่องนี้สักทีทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ช็อกกันไปเลยชิวชักเขาเป็นคนชั่วที่นอกใจภรรยาเขาเหรอเนี่ยโหดร้ายที่สุดทางด้านชิวชักลึกลงไปในใจของเขานั้นค่อนข้างจะมีอคติกับพวกที่มองว่าความรักมันเป็นเรื่องสวยงามแบบมาซิลเพราะตัวเขาที่เป็นนักผจญภัยมาอย่างยาวนานทำไมจะไม่รู้ล่ะว่าภัยอันตรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปาร์ตี้ก็คือเรื่องความรักโดยเฉพาะความรักระหว่างสมาชิกตั้งแต่สมัยที่เขานั้นยังอยู่ในวัยใสๆก็ได้เห็นกับตามาจะๆว่ามันทำให้ปาร์ตี้หนึ่งสามารถแตกได้ในชั่วข้ามคืนซึ่งมันก็เป็นความทรงจำที่แย่อย่างกับฝันร้ายของเขาเลยล่ะนะแล้วพอชิวชักได้มาอยู่กับปาร์ตี้พวกไลออสก็ใช่ว่าจะหนีพ้นเรื่องพวกนั้นไลออสน่ะถึงจะเห็นแบบนี้แต่ก็เคยมีสาวสวยมาหว่านเสน่ห์ใส่ถึงเธอคนนั้นจะเป็นพวกเข้าหาผู้ชายทุกคนก็เถอะนะไหนจะชูโร่กับสมาชิกคนเก่าอีกคนที่มารุมชอบฟารินซึ่งก็วุ่นวายเข้าไปใหญ่เพราะฟารินดันเป็นแม่นางฟ้าแสนดีที่ปฏิเสธคนไม่เป็นและปล่อยให้มันคาราคาซังอยู่แบบนั้นและนอกจากเรื่องความรักก็ยังมีคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่อย่างมาซิลกับนามาริอีกตั้งหากแต่ถึงอย่างนั้นชิวชักก็ยังรู้สึกโชคดีนิดหน่อยที่ความสัมพันธ์ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องสมัยก่อนนะตอนนี้ปาร์ตี้ของพวกเขาค่อนข้างจะสงบสุขยกเว้นแต่เรื่องเดียวก็คือมาซิลที่คลั่งไคล้เรื่องรักโรแมนติกซะจนไม่ว่าอะไรก็ฉุดไม่อยู่ซึ่งนั่นมันก็ทำเอาชิวชักเขาแอบอารมณ์เสียอยู่เหมือนกันนี่อิซึซึมิเธอน่ะมีสเปคแบบไหนงั้นเหรอแล้วเซนชิล่ะรักแรกของนายเป็นยังไงจริงเหรอไลออสนายเคยมีคู่มั่นด้วยเหรอเนี่ยก็จริงๆแล้วทั้งไลออสกับฟารินก็เคยมีคู่มั่นกันนะแต่ตอนนี้ก็ได้ถอนคู่กันไปแล้วนั่นแหละหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับเมืองโบราณของดอฟอันเก่าแก่แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะหลงเหลือแต่เพียงซากโบราณสถานแต่มันก็ยังคงความใหญ่โตเอาไว้อย่างไม่น่าเชื่อทางด้านเซนชีก็เสนอว่าพวกเราควรจะต้องออกไปล่าอะไรกันบ้างเพราะเสบียงตอนนี้ใกล้จะหมดเต็มทีซึ่งไลออสก็ตกลงตามนั้นก่อนที่เขาจะมองไปรอบๆดูแล้วแถวนี้น่าจะมีหนูเยอะสินะเราอาจจะได้กินมันก็ได้แต่ทางด้านอิซึซึมิก็แย้งขึ้นมาทันทีไม่เอาอะข้าไม่ชอบกินหนูรสชาติมันห่วยแตกจะตายข้าน่ะอยากกินแพะที่อยู่ตรงนั้นมากกว่าเอ๊ะแพะเหรอว่าแล้วทุกคนก็ได้มองหาเจ้าแพะตามที่อิซึซึมิเธอชี้นิ้วเข้าไปโดยความที่มันเป็นเงาดำๆอยู่ไกลๆไลออสเขาก็พยายามจะเพ่งดูมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วยแฮะนั่นมันวัวหรือเปล่า ไม่สิเดี๋ยวก่อนนะนั่นไบคอนนี่นะก็ปรากฏว่ามันเป็นม้าที่มีสองเขาและตัวสีดำสุดจะหล่อเท่ซึ่งไบคอนเนี่ยก็เป็น monster ที่ตรงข้ามกับยูนิคอร์นทุกอย่างในขณะที่ยูนิคอร์นชอบความบริสุทธิ์ไบคอนก็จะชอบความชั่วหรือเรื่องผิดศีลธรรมและสำหรับวิธีที่จะจับมันได้ถ้าใช้เวทระเบิดของมาซิลก็คงไม่ work นั่นทำให้ไลออสเขาก็เสนอแผนขึ้นมาฉันได้ยินมาว่ามันเป็น monster ที่ดุร้ายถ้าลองเทียบกับยูนิคอร์นที่ต้องใช้หญิงพรหมจรรย์ทำให้เชื่องลงใช่ไหมล่ะเพราะงั้นถ้าเป็นไบคอนก็ต้องล่อมันด้วยชายที่โตเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนชั่วไงล่ะซึ่งคำพูดนั้นทุกคนก็หันไปมองชิวชักกันเป็นตาเดียวทำไมถึงมองมาที่ฉันกันเล่าฉันไม่เอาด้วยหรอกนะก็ดูเหมือนว่าคนที่น่าจะคุณสมบัติตรงที่สุดดันไม่ให้ความร่วมมือซะได้เพราะแบบนี้ไลออสก็เลยต้องเข้าไปหามันเองล่ะนะแต่พอย่องเข้าไปไม่ทันไรเจ้าไบคอนก็วิ่งหนีไปซะแล้วสงสัยว่าฉันจะชั่วไม่พอเหรอเนี่ยแต่ว่าแบบนี้ก็ไม่มีทางเลือกพวกเราจะต้องทำตัวให้เป็นคนชั่วไงล่ะมาซิลที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยว่าจะทำยังไงไลออสก็อธิบายว่าพวกเราสามารถทำชั่วได้ตั้งหลายอย่างถ้ายึดตามบาปทั้ง7ประการก็จะมีความริษยาความโลภความเย่อหยิ่งความเกียจค้านราคะความโกรธและความตะกะถ้าลองทำอะไรที่เข้าข่ายพวกนี้เจ้าไบคอนต้องหันมาสนใจแน่นอนเอาล่ะมาเริ่มที่ความตะกะกันเลยในตอนนี้มีแซนด์วิชเห็ดที่แสนจะกรอบนอกนุ่มในทุกคนจะต้องกินเข้าไปแต่ห้ามกินแบบธรรมดาธรรมดาเด็ดขาดว่าแล้วพวกเขาก็กินโชว์ไบคอนกันอย่างมุ่มม่ามสุดๆซึ่งก็เหลือแต่เซนชิเนี่ยสิที่ได้มองพวกเขาพร้อมกับเหงื่อตกนี่พวกเราเพิ่งจะกินมื้อเช้ากันไปเองนะแต่ด้านไลออสเขาก็หันมาตอบอย่างมั่นใจเพราะแบบนั้นนี่ถึงเป็นความตะกะยังไงล่ะระหว่างที่กินแซนด์วิชมาซิลเธอก็เอ่ยปากชมว่าเห็ดย่างในแซนด์วิชเนี่ยมันกรอบอร่อยเหมือนกับเบคอนเลยนะส่วนเซนชิก็เสนอให้ลองใส่ไส้รับเข้าไปด้วยรับรองว่ามันจะอร่อยขึ้นไปอีกแต่นั่นก็ทำเอาชิวชักที่ได้ยินเข้าเนี่ยก็ทำหน้าแบบแย้งสุดๆจากนั้นพอมาซิลได้ลองใส่ไส้ลับลงไปในแซนด์วิชเธอก็ติดใจสุดๆไม่น่าเชื่อเลยรสชาติมันเข้ากันได้มากเลยล่ะเอ้าชิวชักนายเองก็ลองด้วยสิหาฉันไม่เอาด้วยหรอกนายะแยงจะตายใครเขาจะใส่อะไรหวานๆลงไปในอาหารคาวกันเล่าของหวานน่ะมันต้องเป็นขนมเท่านั้นสิในระหว่างนี้ก็เหมือนว่าเจ้าไบคอนมันจะเริ่มแอบมองมาทางพวกเขาที่กำลังกินแซนด์วิชกันอยู่แล้วล่ะซึ่งไลออสที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจสุดๆวิธีของเขามันได้ผลจริงๆเอาล่ะต่อไปก็ความริษยาพวกนายมีเรื่องอะไรที่อิจฉากันบ้างไหมล่ะทางด้านชิวชักเองก็ยอมสารภาพว่าเขาแอบอิจฉาเซนชิที่ดูเป็นคนน่าเข้าหาถ้าตัวชิวชักเองเป็นแบบนั้นบ้างละก็ที่ผ่านมาเมื่อก่อนเขาคงจะไม่โดนหลายคนมาคอยดูถูกซึ่งเซนชิที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกกลับไปว่าตัวเขาเองก็อิจฉาชิวชักที่มีประสาทสัมผัสที่ว่องไว ถ้าเขาเป็นแบบนั้นบ้างก็คงจะรับกลิ่นและรับรสได้ดีกว่านี้แน่ๆก็ทำเอาทั้งคู่ที่ได้ชมกันไปกันมาจนรู้สึกเขินๆแถมบรรยากาศมันก็เริ่มจะเป็นสีชมพูขึ้นมาซะงั้นซึ่งมาซิลที่เหมือนจะเป็นส่วนเกินไปแล้วก็ได้แต่ทำหน้าเอื่อมๆส่วนทางด้านไลออสก็ไม่น้อยหน้าเรื่องความอิจฉาเขาได้หันไปบอกกับเจ้าไบคอนอย่างจริงจังนี่ไบคอนฉันโคตรอิจฉานายเลยนะฉันเองก็อยากจะเกิดเป็น monster สุดเท่บ้างซึ่งอิซึซึมิที่ได้ยินเข้าเนี่ยก็ถึงกับบอกว่าไอ้หมอนี่โคตรน่าขยะแขยงจากนั้นพวกเขาก็เดินตามไบคอนกันต่อแต่อิซึซึมิอยู่ดีๆเธอก็หยุดเดินซะงั้นพร้อมกับทำหน้าแบบแมวเซ็งจนไลออสได้หันไปถามว่าเธอนั้นเป็นอะไรข้าเบื่อจะทำเรื่องบ้าๆพวกนี้เต็มทีแล้วขอตัวไปนอนดีกว่าพวกเจ้าไปกันต่อเลยไปแต่ระหว่างที่เธอกำลังหันหลังจะเดินจากไปก็ถูกไลออสจับตัวเข้านี่ไงบาปแห่งความเกียจค้านยอดไปเลยอิซึซึมิมาพยายามไปด้วยกันเถอะนะพร้อมกับเซนชิที่วิ่งเข้ามาช่วยหอบเธอไปแบบไม่ทันให้ตั้งตัวแล้วสภาพนี้น้องเหมียวเราจะขัดขืนได้ยังไงกันล่ะเนี่ยและสำหรับบาปต่อไปก็คือความเย่อหยิ่งซึ่งไลออสก็คิดหนักว่ามันแอบยากอยู่นะแต่ชิวชักเขาก็พูดขึ้นมาเหมือนจะเซลมาซิลนั่นมันไม่ยากสำหรับเอลแถวๆนี้หรอกนะถ้าอยากจะหาคนที่ภูมิใจในตัวเองนักหนาน่ะแม่นั่นเอาแต่อวดฉลาดว่าตัวเองเป็นสาวน้อยอัจฉริยะอะไรนั่นไม่ใช่หรือไงล่ะทว่าคำพูดนั้นกลับทำให้มาซิลโกรธขึ้นมาเธอจ้องชิวชักด้วยสายตาเคียดแค้นสุดๆนี่นายคิดว่าจะพูดอะไรก็ได้เพราะเห็นว่าฉันเป็นตัวตลกของนายงั้นเหรอก็ทำเอาชิวชักเขาอึ้งไปแบบว่าไม่เหมือนที่คิดไว้นี่นานึกว่า reaction ของมาซิลจะแค่งอนๆแล้วก็โวยวายไม่น่าจะโกรธอะไรจริงจังซะอีกซึ่งในระหว่างที่ชิวชักกำลังพูดอะไรไม่ออกมาซิลเธอก็หันไปชี้หน้าเขาทันทีชิวชักฉันมั่นใจว่าถ้าเป็นนายโดนแซะบ้างนายจะรับไม่ได้แต่กลับกันนายนะพูดจาแบบนั้นใส่คนอื่นได้หน้าตาเฉยคนนิสัยไม่ดีนั่นทำให้ชิวชักเขาถึงกับหน้าเหวอไปเลยไงกลายเป็นเรื่องใหญ่ซะได้ส่วนไลออสที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าชิวชักเนี่ยสุดเจ๋งใช้ความเย่อหยิ่งทำให้มาซิลเกิดบาปแห่งความโกรธออกมาได้ว่าแต่พี่ไลออสแกเนี่ยสนใจแต่ monster อย่างเดียวเลยนะสองคนนี้เขาเริ่มจะทะเลาะกันแล้วนะรู้บ้างไหมเนี่ยซึ่งในตอนที่ไลออสกำลังมองไปที่เจ้าไบคอนอย่างใจจดใจจ่อเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าตอนนี้มันเริ่มจะหยุดเดินหนีพวกเขาแล้วล่ะพยายามเข้าอีกนิดนะทุกคนโดยความที่ไลออสเริ่มมีความหวังก็อยากจะกินมันซะจนหน้ามืดตามัวเขาทิ้งอิซึซึมิลงพื้นจนเธอหน้าทิ่มจังหวะนี้แหละต้องไปจับตัวไบคอนให้ได้ปล่อยให้ความโลภเป็นหน้าที่ของฉันเองนะทุกคนไบคอนฉันอยากได้เนื้อแล้วก็เขาของนายไม่สิฉันอยากได้ทุกอย่างของนายเลยเอามาให้ฉันเถอะนะพอเขาวิ่งเข้าไปหาไบคอนอย่างรวดเร็วแต่มันก็ยังยืนนิ่งหรือว่ามันจะยอมสยบต่อความโลภของไลออสแล้วงั้นเหรออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นก็จะเข้าไปจับตัวมันได้ทว่ามันก็ได้แค่อีกนิดเดียวล่ะนะเจ้าไบคอนที่เห็นคนบ้าสติไม่ดีก็กระโดดหลบออกไปแล้วเผ่นแนบไปเลยเหลือแต่ไลออสที่ต้องล้มลงไปกับพื้นซะเองท่ามกลางสายตาของเพื่อนๆที่มองเขาด้วยความอนาจใจ แต่ทว่าคนอย่างไลออสถึงจะผิดหวัง แต่ก็ไม่มีวันสิ้นหวังเรื่อง monster เขารู้สึกว่าอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ไบคอนมันก็จะเป็นของเรา ต่อจากนี้ไปต้องพึ่งนายแล้วนะชิลชัก บาปสุดท้ายคือราคะ นายนะนอกใจภรรยาของนายไม่ใช่เหรอ การนอกใจก็ถือเป็นบาปประเภทนี้นะซึ่งคำพูดนั้นก็ทำเอาชิวชักได้แต่ทำหน้าลำบากใจเอามากๆ โดยที่เถียงอะไรไม่ออกสักคำ ยิ่งกว่านั้นพอหันไปเห็นมาซิล เธอก็มองเขาด้วยสายตาแบบเคืองๆนั่นนะ โดยความที่ชิวชักเขาจนมุมขนาดนี้ก็ต้องยอมตกลงแต่โดยดี ไม่ช้าชิวชักก็ได้ค่อยๆย่องเข้าไปพร้อมกับเชือกในมือ เฮ้เจ้าไบคอนมานี่สิไม่น่าเชื่อว่ามันจะหันมาสนใจชิวชักทันที พอเขาพยายามเรียกมันต่อไป มันก็เดินเข้าไปหาเขาอย่างว่าง่าย ซึ่งในทันทีที่ชิวชักได้ขยับตัวเข้าไปใกล้อีกนิด พร้อมกับยื่นมือออกไป ก็ปรากฏว่าไบคอนมันยอมก้มหัวลงแล้วละแบบนี้ก็แสดงว่ามันได้ยอมเชื่องกับชิวชักแต่เพียงผู้เดียวแล้ว โอ้โห ยอดไปเลยชิวชัก แต่ใช่ซะที่ไหนกัน ไอ้เจ้าไบคอนมันยิ้มชั่วออกมาแบบสยองสุดๆ ไม่รอช้า ก็พุ่งไปงับเข้าที่แขนของชิวชัก อยู่ดีๆ มีอาหารมาเสิร์ฟถึงที่แบบนี้ มันจะพลาดไปได้ยังไง ส่วนชิวชักเราก็เจ็บจนร้องออกมาไม่เป็นภาษาคน และยังไม่จบแค่นั้น ไอ้เจ้ามาชั่วมันก็ยังแกว่งเข้าไปมาแบบไม่ยอมปล่อยสักที ดาไลออสกับมาซิลที่เห็นแบบนั้นต่างก็ตกใจ แต่คนที่ไวที่สุดคืออิซึซึมิ เธอได้ปาคุไนใส่เจ้าไบคอน จนมันได้ยอมปล่อยชิวชักลงมาในทันที และในจังหวะนี้แหละไลออสก็ได้เวลาโชว์พลังของเท่าแมน เขาวิ่งเข้าไปกระแทกไหล่เข้าที่คอของมันอย่างจัง จนไบคอนได้หงายหลังล้มลงไป แล้วก็เป็นตาของเซนชิ เขาหมุนเชือกเป็นวงกลมอย่างรวดเร็ว รับไปซะไลออส แน่ละว่าไลออสก็คว้ามับเข้าทันที ไม่รอช้าก็จัดการคล้องเชือกเข้าไปที่ขาหน้าของไบคอน พร้อมๆกับเกี่ยวขึ้นไปที่เข่าข้างหนึ่ง ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อให้มันเสียสมดุลจนลุกขึ้นมาไม่ได้ยังไงล่ะ ตอนนี้ล่ะเซนชิดึงเชือกให้สุดแรงเลย ว่าแล้วเซนชิก็ออกแรงดึงอย่างสุดชีวิตโดยแรงของดอฟแต่ไบคอนมันก็สู้ไม่ยอมถอยเหมือนกัน จนไลออสที่อยู่ด้านหน้าสุดเขาก็เกือบจะต้านแรงเอาไว้ไม่ไหว ในตอนนี้ทุกคนต้องร่วมมือกันแล้ว เอาล่ะทุกคนนับ 1 2 3 แล้วดึงพร้อมกันนะ โดยแรงของหลายคนช่วยกัน ขาของไบคอนที่พยายามจะลุกขึ้นยืน มันก็เริ่มสั่นเพราะหมดแรงเข้าไปทุกที ว่าแล้วมันก็ได้สิ้นฤทธิ์และทรุดตัวลงไปในที่สุด ซึ่งในระหว่างที่มันกำลังหอบเหนื่อย ไม่รอช้าไลออสเขาก็เดินเข้าไปไกลๆพร้อมกับง้างดาบขึ้น ฉันขอโทษนะไบคอนพริบตาที่คมดาบฟันลงไปที่คอของมันก็ขาดสะบัน ส่วนทางด้านมาซิลก็รีบวิ่งไปหาชิวชักอย่างร้อนรน นี่ชิวชักนายโอเคหรือเปล่า แต่สภาพที่ชิวชักจมกองเลือดเนี่ย อีกนิดเดียวก็ไม่ต่างจากศพ นี่ฉันดูโอเคมากมั้ง เดี๋ยวฉันจะรีบรักษาให้เดี๋ยวนี้แหละ ซึ่งในระหว่างการรักษา ไลออสก็ได้เดินเข้ามาขอโทษด้วยสีหน้าเศร้าๆเพราะเขานั้นลืมบอกไปว่าบางทีไบคอนมันก็กินเนื้อคนซึ่งชิวชักที่เกือบตายเนี่ยก็สวนกลับไปว่าของแบบนี้มันลืมกันได้ด้วยเหรอแต่ไลออสเองก็บอกว่าเขาไม่คิดจริงๆว่ามันจะอยากกินชิวชักเพราะตามทฤษฎีไบคอนมันจะกินเนื้อของชายที่แต่งงานแล้วและต้องเป็นสามีที่มีคุณธรรมเท่านั้นนั่นทำให้ไลออสไม่ได้เป็นห่วงอะไรชิวชักเพราะชิวชักนอกใจภรรยานี่นายังไงซะคนที่ทำเรื่องแย่ๆแบบนั้นก็ไม่มีทางที่จะโดนไบคอนมันกัดเอาได้ซึ่งคำพูดนั้นชิวชักก็เริ่มเหงื่อตกเพราะความแตกซะแล้วสิแน่ละว่ามาซิลเองก็โกรธที่มาหลอกกันซะได้ปกติคนอื่นมีแต่โกหกให้ตัวเองดูดีแต่ไงหมอนี่ถึงโกหกเรื่องแย่ๆให้ตัวเองซะงั้นและเพื่อเป็นการลงโทษเธอก็เลยจัดการฮิวขั้นสูงสุดให้กระดูกของชิวชักได้กลับเข้าที่เดิมอย่างรวดเร็วจนมันเจ็บสุดๆและชิวชักถึงกับต้องยอมบอกว่าเขาจะเล่าความจริงให้ฟังพอการรักษาเสร็จสิ้นชิวชักก็ยอมสารภาพกับมาซิลเหตุผลที่เขาโกหกว่าตัวเองนอกใจภรรยาจนต้องแยกกันอยู่นั้นมันเป็นเพราะจริงๆแล้วตัวเขาไม่รู้ว่าทำไมภรรยาถึงเป็นคนทิ้งเขาไปเมื่อก่อนนะเพื่อนร่วมงานของฉันบอกว่าอยากจะเจอกับภรรยาของฉันขึ้นมาวันหนึ่งฉันก็เลยพาเธอมาทานอาหารด้วยกันกับพวกเขาแต่ว่าพอระหว่างทางกลับบ้านนะเธอก็ดูจะอารมณ์เสียมากและในวันรุ่งขึ้นพอฉันกลับมาจากการทำงานเธอก็หายตัวไปแล้วและถึงแม้ว่าชิวชักจะรู้ว่าภรรยาของเขาที่หนีไปเนี่ยเธอก็ปลอดภัยดีแหละนะเพราะเขาได้รับจดหมายจากคนที่เธอไปอาศัยอยู่ด้วยแต่ยังไงซะชิวชักก็ยังโกรธที่เธอทำแบบนี้อยู่ดีนั่นทำให้พวกเขาทั้งคู่ก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยตั้งแต่วันนั้นทางด้านมาซิลที่ได้รู้แบบนั้นนอกจากจะตื่นเต้นกับเรื่องราวความรักที่แสนจะดราม่าแบบนี้เธอเองก็ลำบากใจแทนชิวชักอยู่เหมือนกันและเพื่อที่จะให้ชิวชักเขาเข้าใจอะไรมากขึ้นเธอก็จะขอลองเดาเรื่องทั้งหมดหน่อยแล้วกันถ้าสมมติว่าฉันเป็นภรรยาของชิวชักแล้วก็นะในทุกๆวันฉันไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ชิวชักเขาจะกลับบ้านมาสักทีเพราะงั้นฉันก็จะเป็นห่วงเขาอยู่ตลอดทั้งวันระหว่างที่รอเขากลับมาบ้านฉันก็จะคอยดูแลลูกของเราแล้วก็ทำงานบ้านไปด้วยยังไงชิวชักก็เป็นชิวชักอยู่วันยังค่ำนั่นแหละนะเพราะงั้นเขาถึงไม่เคยบอกอะไรเกี่ยวกับงานที่เขาทำให้ฉันฟังเลยบางทีก็กลับมาพร้อมบาดแผลเต็มไปหมดฉันเองก็อยากให้เขาไปหางานใหม่ที่ไม่เสี่ยงอันตรายกว่านี้นะแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าชีวิตแบบนี้ของพวกเรามันก็ดีอยู่แล้วนี่นาในตอนนี้ชิวชักที่ได้ฟังเนี่ยก็ถึงกับหน้าเหวอและถามออกมาว่านี่เธอแค่เดาจริงๆใช่ไหมเนี่ยทำไมถึงเซนส์แรงซะจนน่ากลัวขนาดนี้แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบมาซิลเธอก็ได้เดาต่อว่าและพอวันหนึ่งชิวชักก็บอกว่าจะพาฉันไปเจอกับเพื่อนร่วมงานของเขานั่นทำให้ฉันตื่นเต้นสุดๆไปเลยล่ะฉันจะฝากให้พี่เลี้ยงมาช่วยดูแลลูกให้แล้วฉันก็จะแต่งตัวให้สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลานานจนชิวชักเขาหงุดหงิดก็เถอะนะและฉันเองก็มั่นใจว่าเพื่อนร่วมงานของเขาจะต้องเป็นคนดีแน่นอนไม่อย่างนั้นเขาคงไม่กล้าพาฉันไปรู้จักหรอกนะ แล้วพอไปถึงที่นั่นมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เพื่อนๆของเขาน่ะเอ็นดูฉันมาก แถมยังชมว่าน่ารักกันด้วย แต่นั่นก็ยกเว้นสามีของฉันที่พูดถึงฉันในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เอาน่าชิวชัก พูดอะไรแบบนั้นล่ะ แฟนของนายเธอไม่เห็นจะเป็นคนเงอะงะตรงไหนเลยนะจริงๆแล้วฉันก็รู้นะว่าชิวชักเป็นคนขี้อาย ไม่ว่าเขาจะรักฉันมากแค่ไหน เขาก็ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ แต่ว่าหลังจากที่เขาได้ดื่มแล้วก็สนุกกับคนอื่นๆ ฉันก็ได้เห็นว่าเขาน่ะยิ้มให้กับเพื่อนร่วมงานสาวสวยใหญ่เลยล่ะ นั่นทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนน่าเบื่อ นี่ก็เลยเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกเคลือบแคลงใจในความรักของเขาที่มีต่อฉันขึ้นมา ฉันน่ะรู้ดีว่าถ้าลองถามออกไปก็คงจะไม่ได้คำตอบอะไรกลับมาฉันก็เลยตัดสินใจที่จะลองใจเขาโดยการหนีออกจากบ้านไป และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่มาซิลเธอเดาขึ้นมา ย้ำว่าเดานะ แต่จากสีหน้าแต่ละคนโดยเฉพาะชิวชักเนี่ยก็เหลือจะเชื่อ คนอะไรจะเดาเรื่องเป็นฉากๆเหมือนกับตาเห็นได้ขนาดนี้ ก่อนที่มาซิลจะบอกกับชิวชักอย่างมั่นใจว่า เหตุผลที่เมื่อก่อนนายบอกกับเพื่อนร่วมงานว่านายแต่งงานแล้ว ก็เพราะไม่อยากให้มีเรื่องวุ่นวายใช่ไหมล่ะ แต่กลายเป็นว่าหลังจากเกิดเรื่องแบบนั้น นายก็ตัดสินใจจะไม่เล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังอีกยังไงล่ะ แน่ละว่ามันถูกเพ่ง จนชิวชักเขาก็เริ่มจะกลัวมาซิลขึ้นมาจริงๆแล้ว ทำไมเธอถึงรู้ได้ขนาดนี้ ซึ่งความลับของมาซิลก็คือ เธอไม่รู้อะไรเลยตั้งหาก เธอก็แค่เดาตามพล็อตของหนังสือนิยาย กับเรื่องชาวบ้านที่ซุบซิบนินทาที่เธอได้ฟังมาบ่อยๆนะสิ ซึ่งนั่นก็เล่นเอาชิวชักเขาไปไม่เป็นเลยล่ะนะหลังจากนั้นโดยความที่ชิวชักเขาเพิ่งจะเสียเลือดไป และดันไม่มีอาหารจะกินรองท้อง เพราะแซนด์วิชของเขามันหล่นไปตั้งแต่โดนไบคอนมันกัดเข้าสะได้ ทางด้านมาซิลเธอก็ใจดียื่นแซนด์วิชให้ รับไปสิเอาของฉันไปกินก็ได้นะ พอชิวชักได้กัดเข้าไปคำใหญ่ อันนี้มีไซรัปอยู่นี่นะ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เลือกที่จะกินมันดูสักหน่อย ก่อนที่จะหันไปบอกกับมาซิล จะว่าไปมันก็ไม่แย่แฮะ ตอนนั้นฉันไม่ควรจะตัดสินมันสินะส่วนทางด้านไลออสระหว่างที่เขากำลังช่วยเซนชีแล่ส่วนไบคอน เขาเองก็มีเรื่องที่สงสัยอย่างหนึ่งนะ การที่ไบคอนมันกัดชิวชัก ก็แสดงว่าชิวชักเป็นสามีที่มีคุณธรรม ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสามีที่มีคุณธรรมเนี่ยก็คือคนที่ไม่นอกใจภรรยาสินะ แต่ทางด้านมาซิลก็ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่แค่นั้น มันก็จริงที่ชิวชักน่ะเป็นสามีที่มีคุณธรรม แต่ถ้าจะให้ฉันอธิบายความหมายแบบครอบคลุม มันก็พูดยากอยู่แล้วนะ แต่ว่านะ ฉันมีหนังสือนิยายที่อยากให้ไลออสกับชิวชักได้ลองอ่านกันด้วย จะได้ศึกษาเรื่องหัวใจของคนเราให้ดีขึ้น ไว้คราวหน้าฉันจะเอามาให้ยืมนะ ก่อนที่มาซิลจะหันไปให้กำลังใจชิวชัก แล้วก็นายตอนกลับขึ้นไปที่ข้างบน ก็หาดอกไม้สักช่อ แล้วลองไปเจอหน้าภรรยานายดูสิ ฉันมั่นใจว่าเธอต้องดีใจมากๆ ยังไงนายก็ได้ไบคอนช่วยพิสูจน์มาแล้วนี่นา ทางด้านชิวชักที่ได้ยินแบบนั้นก็ครุ่นคิดนิดหน่อย ก่อนจะตกลงด้วยรอยยิ้ม ไว้ฉันจะลองดูถึงจะไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีจริงๆหรือเปล่าก็เถอะนะ นั่นก็ทำให้มาซิลเธอ happy สุดๆ ก่อนจะพูดขึ้นมาว่าลูกสาวของชิวชักเนี่ยคงจะอยู่ในวัยกำลังโตสินะ น้องคงอยากจะเจอหน้าป๊าป๊าน่าดูเลย แต่นั่นกลับทำให้ชิวชักขำก๊ากออกมา ก่อนอื่นต้องขอนับถือ skill การเดาของเธอนะ แต่เธอพลาดไปเรื่องหนึ่ง ลูกสาวของฉันน่ะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วต่างหาก ก็ทำเอามาซิลตกใจสุดขีด แต่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วงั้นเหรอ ใช่ โตเป็นผู้ใหญ่ทั้ง3คนเลยด้วย เฮ้3คนเลยเหรอ ซึ่งคำพูดนั้นไลออสก็ได้ถามชิวชักด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าสำหรับฮาฟุตเนี่ยต้องอายุเท่าไหร่ถึงนับว่าโตเป็นผู้ใหญ่ ทางด้านชิวชักเขาก็ตอบว่าอายุ 14 เพราะอย่าลืมกันนะคะว่าฮาฟุตเนี่ยมีอายุไขแค่ 50 ปี พออายุ 14 ก็ถือว่าแต่งงานได้แล้ว ส่วนไลออสนั้นเขาก็ตอบกลับไปว่าสำหรับที่บ้านเกิดของเขาเนี่ยต้องอายุ 16 ถึงจะบรรลุนิติภาวะ ซึ่งมันก็ฟังดูไม่ได้แปลกอะไรมาก แต่ทางด้านมาซิลที่เป็นเอลฟ์และแน่นอนว่าเธอมีอายุขัยยืนยาวกว่าหลายเท่า ก็ถึงกับตามไม่ทัน จากนั้นชิวชักก็ได้เสริมอีกว่าสำหรับเรื่องที่เขาได้อ่านจดหมายว่าภรรยาของเขานั้นปลอดภัยดี จดหมายนั้นมันก็ส่งมาจากลูกสาวคนรอง พอภรรยาของเขาได้หนีไปอยู่ที่บ้านเธอนั่นแหละ แถมในจดหมายก็ส่งผ้าที่เขาใส่รอบคอนี้มาด้วย ไม่แปลกเลยที่ชิวชักจะดูแลรักษามันอย่างดีล่ะนะแต่ถึงอย่างนั้นมาซิลที่ได้รู้ว่าชิวชักยังมีเรื่องที่เล่าออกมาไม่หมดแบบนี้ เธอก็โวยวายยกใหญ่ นี่นายยังมีเรื่องที่แอบมุบมิบไว้อีกสินะ บอกฉันมาให้หมดเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นฉันจะเป็นคนทำให้นายยอมสารภาพออกมาเองคอยดูสิ เดี๋ยวเซ่มาซิลมันไม่มีอะไรแล้วต่างหากเล่า และนี่ก็เป็นอันจบมังงะสูตรลับตำรับดันเจียนตอนที่ 56